วันนี้เราจะมา ทานแกงส้มจ้ะทุกคน อันนี้จะเป็น เขาเรียกว่าแกงส้มสายบัวนะ ที่ว่า สมัยก่อนนู้นป้า ทานประจำเลยที่ว่า อยู่ที่อะไรนะ จังหวัดอะไรที่ว่าป้าเคยอยู่มาก่อน เนี่ยแกงส้มสายบัว ป้าชอบกินแต่แบบเนี่ยแบบผักอย่างเดียว ก็มีปลาแต่ว่าป้าไม่ชอบนะชอบกิน มื้อเที่ยงมื้อนี้ เรามากินแกงส้มกันจ้า เดี๋ยวสักครู่ก็ เจียวไข่เนาะ เจียวไข่ร้อนๆแล้วก็แกงส้มสายบัว ก็อร่อยแล้วจ้ะทุกคน เนี่ยจ้ะแกงส้มสายบัว